บอกจบ อันนี้ก็ทายเต็มแล้วกำลังจะลงอันนี้ก็ทายเต็มแล้
อีเบาไปทาง ข่าวเด็ด
ว เพิ่งกำลังเคยได้ยินไงคนก็เลยจะมาเผยแพร่
คมอยู่บ่มี
แซ่บแล้วนะหมดบ่ต้องอันนั้นบอกบ่ต้องได้เติมหยังโอ้โห
โตต่ำอะไร
มือบักแม่นๆจับเซอร์อย่างเดียวทึกเลยทึกต้องเลย
ใจ
รสชาติพอดีเลย
เบิ่งจักสิมาแท้ว่ะ
คนชอบกะ กะเอา กะว่ามันอร่อยละอีน่ะคนอื่นพูดละ <laughs> กะมันอร่อย
เป็นหนัวกับภาษาจังกัน
อืมแข็งแข็งอ่ะ เปรี้ยวหวานยัง อ๋อยัง
พูดไม่ออกเลยนะ
ก็โอเคอยู่
แต่ว่าปลาล่ามันมีแต่น้ำมันมีตอน
บ่ เอ้าอันนี้คง
มันเป็น
มันก็โอเคแล้วนะ
อันนี้ตำลาวน่ะ
ออกเปรี้ยวออกหวานนะ
อืมลูกันซีมหมดคำคกแล้วนี่แต่ละคนซีมมึงดูนะ
เนาะ
ซีมคำแท้คำมา
โอเคก็แซ่บอยู่เนาะ มันตำไปเรื่อยนะ
ตำไปเลย
ประมาทเอาแท้ว่ามันตั้งใจเอาแท้ว่าห้าว่ามันตำไปเรื่อย
ตำไปเรื่อย
ถ้าเราตำแท้ตำมา
ตำเท่าที่มีเออลืมลืมใส่มะเขือ กลับเอา
ไม่เก็บไปไว้บ้านแม่
อันนี้ก็ลืม
เก็บไว้เวลา
ที่ในในบักแก้วเตรียมยากระเพาะไหมฮะเด็ก
เพิ่นห่อมานี่เรียบร้อย
กินนมกินนม
ลืมใส่มะเขือ
อย่าเพาะเป็นขวดนะ
เร็วรีบทำเดี๋ยวจะหิวข้าว
วันนี้ วันนี้มือเพิ่นห้างสลากก็เลยวุ่นวายกันหน่อยหนึ่ง
เด็กๆรอตำไทยอยู่
เจ้าของบ้านอยู่เซอร์กับบุฮูมันจะแค่
เจ้าของบ้านอยู่ซะ
ขนมจอกเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้มา สู้เถอะ
แก้วเรียกเบิ่งอันนี้ดู
กำลังพามะพร้าวบน
อ่ะซิมซิม
ป้า
ตำส้มแล้วแล้ว
มาเป้ายังอยู่ต้นอยู่มากี่อ้าว
กินจิต
บอกอันบอกมะพร้าวให้ตั้งแต่
เอาถั่วพูกลับไหม นี่ค่อยแท้ท่าซิมก็คงเห็ดค่อยท่าซิมบันเซฟบ่เซฟ
เลยอยู่
เอ๊ะ
เผ็ดแบงน้ำแข็งไม่ดึงแต่
บ่ค่อยเผ็ดแหละ กับมะเขือพู
จิตแปลงให้เด็กน้อยนิดนึงนะ
มะเขือผูกปลอดสารพิษ
เผ็ดแท้เผ็ดว่ะเออเข้ามาตำเอากันเลย
ข้างบ้าน
แปลงเข้านิดหน่อย
มะเขือพูอัน
แล้วค่อยตำก็ค่อยตำเอา
ข้างบ้านฮอตเซีย
เออตำตำไหมเจ้าโตตำให้เขาไหม
เก็บหมาเมื่อกี้ นางค่ำเก็บหมามาเฮ็ดยำ
มีเต็มเต็มมีได้กับบุ
เราชอบจะกินอันเดียวกันเท่าไหร่
เหรอ
อ้าว
อ้าว
ยายอีกอ่ะ
เข้ากันยังวาน
มาให้เอาไว้คนเอาไว้ให้มาได้ไม่เก่า
นี่
ปักจันกับอัน
ของบอลตะก็ไปเลย
เออ
เออแล้วบุ้งเป็นอย่างของเลยขั้น
อันนั้นเว้นบุ้มกับบิว เกินละวันน้ำทีมเอื้อย
เฮ้ย
ขั้น
เข้าอัน
ต่างสารบุ่มกับบิว
ห้องคุณจันห้องลุงจันเอา
นี่กะจิมาอัน
ห้องลุงโรด
ล้วนซีนเห็ดซ่ามะปีนี่เป็นห้องล้วนซีน ก็เอามาคั่วให้มันสุกนั่นแหละ
กับป้าคิดแค่จะน่าคิด
ก็ดีเลย
ป้าคิด โอเค
เอาใส่ซอสห้อยสักนิดหนึ่งแม่ เพิ่นเอาใส่แต่ซอสห้อย
นักก็ต่ำเนี่ยแต่ว่านักก็แก่กว่าห้องลุงก๊อฟ
มันซัดหมดนะมันซัดห้อยมันหมด
มาอะไร
นี่ก็ล้วนซีน
ของเมียของจ้า
วิธีเฮ็ดซ่าก็เอาใส่รสดีกันใส่ลายนี่รสดีกัน
เรียกตามใบหน้า
แก้วน่ะซอสห้อยมันอ่ะ
ใบหน้าแกน้องห้องแก
ซอสห้อยหมดก็น่ะห้องห้อยห้องปลาจิ
แม่ไปเมื่อคืนนี้นี่หว่า
ห้องกิโลกันเนี่ย
มันหมด ทุกอย่างมันก็หมด
ห้องไฟ
ป้าขันเออพี่ขัน
เออมันเห็นเป็นแก้ว
เอาสักสักนิดหนึ่ง
บัวสั้นมาปูต่อหัน
ฮะ
สั้นมาปูต่อหัน
เอ๊บ่เห็นเจ้าของบ้านเลยนะ
บ้านให้ที่ได้หัวนี่
ห้องบ้านหลบหน้าหลบตามันเด้อ
ว้าถ้าฮู้ว่าเป็นจังซี่จะห่อขนมจอกแต่บ้านมาละ
บ่ ปอมาเป้าแล้วละกะ
เนี่ยเนี่ยเตี้ย
ปอปอมาเผา
เออมึงไทยไทยหุบขนมจอกตึม
สรุปว่าขนมจอกนี่บ่เฮ็ดเถื่อน
แม่เบิ่งนะ
บ่ได้เฮ็ดเถื่อน
เป้าแล้วละกะเอา
เป็นเฮ็ดแหละเนาะ
เบียร์ก่อนแก้ว
เออคือบ่เฮ็ดเถื่อน
แม่เบิ่งนะกับ
ยุ่งอย่างปลำปลาเรื่อยเกี่ยวแต่เช้าบ่ได้เฮ็ดสักอย่างนางเอื้อย
ก็ถาม เป้าเดี๋ยวเนาะ
บ่เจ้าไทยแหละ
บอก
เดี๋ยวมาเป้ามันจะมาแล้วยังไงมันเนี้ยเดือนเนี่ย
เออไทย ไทยละตี้คั่วนั่น
เหาะอันนี้
คั่วไส้
เออก็ใส่มีแล้วขนมจอกมีแล้ว
ของแค่กินแรก
นี่แหละน่ะ ให้ขนมจอกบ้านอื่นตึมไทยไปเถอะ
โอ้ไม่เท่าเลย
อันนี้มันทายมันว่ามันไหวกันทายไปหมดเนี่ยเนาะ
อืม
ว่ามันว่าปรุงปรุงไปปรุงมามันก็เลย
เออ
ลืมตัว
ว่าไอ้สักมักเสื้ออันนี้จะเอาเสื้อไอ้ก๊อบมือตุ่มพุ่นใหญ่
แล้วแล้วก็
คนสุการนะโต๊ะคุณห้าสิบบาทนั่น
คือผักหมดนั้นมา ใส่มันอยู่ตามใส่
ว่า ไอ้ก๊อบมีเสื้ออัน
มันซ้องอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันคือ
ไฟคือบ่แห้งบ่เอ่ย
เออ
ตัวใหญ่
แห้งอยู่ เอ๊ะมันก็คือมีอันเตาแก๊สหัวดำๆบ่ดี
เนี่ย ซัก
เปลี่ยนแล้ว
ข้างในเลยข้างในเชิญข้างในเลยนั่นนี่ก็ได้
จอจอจอ
เอานี่ครับ
เชิญข้างในเลยเจ้า
อยู่คนแจ้งเลยไม่ยิงอยู่แจ้งนี่คือถ่ายอยู่แจ้งนะ
บอกเข้าข้างในข้างในเลยนี่
บอกเข้าข้างในกับยุแจง
ต้องการห้องจั่วเนี่ยของกินพอดี
นั่นนี่ก็ได้
อย่างนี้ดีกว่าของกินอยู่นี่
นั่นนี่กันเนี่ยเนาะ
ซอยหมกปีกำ
ตอนนี้เนาะกัน ซอยหรอ ซอยหมกปีนั่งด้วยกันเนี่ยเจ้า
กำ อ่าผลไม้ละมือซึ่งเข่าดูซอยมะปี
ตะกี้ว่า
เออซ่านี่ซอยซิ่งคาเลยหนังบ่ซอยกะ
ตะกี้ว่าอันอยากได้คนซอยซอย
ก็น่ามาซอยซึ่งเข่า
มาปีพอแล้ว
ตอนนั้นนั่งไกลกับ
อืมเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอยซอยเหรอ
นั่ง
แล้วที่น่ะ
มา
ซอยจากใคร
เขาโอ้จังเลย
ซอยจะใคร
แล้วแล้ว
ซิ่งขาว
ซอยซึ่งไข่แก๊บแก๊บซอยมะปี
นั่งอยู่แบบยาวๆก็หรอ
กูว่า
ผู้ชายผู้ชายน่ะเขาจะซาซีนโอ้
อ้าวซึ่งไข่อยู่นี่นะ
นั่งไกลกับแก้มกันนะ
ได้
เออใส่สิ่งขาวอยู่ไหนนี่เนาะ
เป็นเนี่ย
ซอยซิ่งขาวหนัง
บ่ฮู้
เออซอย
เป็นยังครับเป็นยัง
อันนั้นสังงุนที่
ก็มาถึงใจเอาใจเอาแต่
ซ่านี่ก็เป็นสงุนบ่แม่น
ได้เป็นยังนะ
เออพ่อไป
แก้วสงุนน่ะบ่แม่นเนาะสงุน
ไปบ้านแอลกอฮอล์ขนมจ๊อก
สงุนสงเทียม
บอกให้ตามสบายเลย
นั่นมีซอยอยู่ห้องเดียว
ห้องเทียบไปซอยเถอะคือกี้ท่ามกับ มีเพื่ออันนี้
มา
ใส่สิ่งขาวไปน่ะ
ฮะจ้ะ
เอาสิ่งขาวเข้านี่น่ะใส่
เจ้า
ซอยห้องเทียม
ของขาว
เดี๋ยวซอยเด็กน้อยไปซื้อ
ของข่าวเจ้าบอกของข่าวครับ
เอานี่มาจับก่อน
อืมอันนี้จ้ะ
ของขาว
มดดีไล่หน่อย
ผักไข่
ของขาวอ่ะ
นี่จะได้กับมันซอยแล้วเนี่ย
ไอ้ยืมแขนกับเรา
อันนี้ อันนี้เพิ่นเอาผู้ชายมาซอย อันนี้ผู้ชายซอยที่เขานี่โอ้โหเซียนเซียน
ไอ้ยืมแขนเรารับมี
นี่ปอกกันนั้นครับ
โอ้บอกนั่นก็ได้
มา
นี่ปอกนั้นนะ
ใจแจกแล้ว
เออขนาดเดิมเขายังใช้แค่ก่อน
มาถึงใจ
ห้าคนอันซอยที่เขาคืออันนี้
ป้าผมมันใกล้ใจปอกนั้นนะนี่ผมปอกนั้นนะ
คนบอกพอก็ได้แล้วซอยคนบอกพอก็ได้แล้วเนี่ยคนพอคนก็ได้เนี่ย
ใช้พ่อกำนันนะ
อันนี้ หมูผู้สายนี่อีซอยซีน
เมื่อกี้เลยใช้พ่อกำนันนี่
คนซอยจะไข่คนพอเอกมาได้คนซอยไข่
ป้าไปอยู่ร้านอาหารมาแล้ว
อะไร
อ่ะพี่
อันนี้ก็เฮ็ดซอยซีนซอยซีนไข่อีข้อซอยซ่ามักปีนี่เด้แล้วก็เพิ่น
ไปได้มีบอกคม
เรื่องหาสีรับปนี้
จะใส่ซ่าเด้
ไอ้ไอ้ซักอะไรซัก
ปี
ซักเขาใช้พ่อกำนัน
รัก
ขายหน้าขายตาขนาดนั้น
เนี่ยใช้งานแล้วนี่
ขั้นปิดแก๊สอันล้วนซีนที่ไหน
เนาะ
ท่าน
รักใครหน้าใครตานี่มีประคมจักเทียน
เพราะว่า
เออเอาเวลาเอาเวลาอยู่ไหน
เนี่ยจะไข่เท่านี้นี่อีพ่อหยัง
ไปซัก
หาแบบรับมีดรับห้าบ้านนี่
เออ พ่อผมมุ่นแล้ว
ผู้ชายบ้านไม้ทั้งหมดสิเพิ่นซอยกันเด้นะผู้หนึ่งปอกอันห้อมเทียม
หัวเปิดเอาอันตีรับเมียนน่ะสอนไว้
ผู้หนึ่งซอยซีนผู้หนึ่งซอยสิ่งขาย
ป้านี่อยู่มีนบุรีเอาเนี่ย
มันเนี่ยเนี่ยอย่างกันรับ
ผมอยู่คนตานเทิง นี่ปล่อยอยู่ในเวียง
บอละพี่อันนี้เอาทางไงนี่
ปอกกำนันนะ
ต้องใครจะแกง
ต้องล้างก่อนก่อน
ทิ้งอ่ะเหมือนจางก็ไอ้
ต้องใครกี่แกน
เอาไปทางไหนนอกบุรี
คนไม่เคยอยากพี่ศักดิ์จะทำ
ไอ้ยัง
ประมาณ
อะไรนี่
กี่แกนห้าแกน
ซอยนะซอยเออเดี๋ยวจัดการนะ
จะทำอะไรนี่ จะลาบซ่า
ต้มเสมียง
อันนี้ต้องหลบเนาะ
ซ่ามันทำยังไงอ่ะ
เมื่อแล้วก็ขั้นพอบอก
โอ้หน่อซาเนี่ยได้หมด
อ่า
เอาตึม
นี่เนาะ
อันนี้ก็คือว่าเพิ่นจะซ่าซีนดิบๆกินกันพวกผู้ชายเพิ่
นี่ล้างมาแม่ล้าง กินข้าวบูต้องล้างกันเลยเอามา
ครั้งแรกที่ผมจะทำอ่ะนี่จะซ่า
นซ่ากินกับเรา
ไปล้างกัน
เอาไปล้างก่อนเนาะ
ล้าง ไปล้างเห็นไหมไหม
เออเอาเอา
มาเนี่ยหาไปล้าง
ใหญ่
ตัวเก่ามาช่วยให้กาเดี๋ยวเดี๋ยวล้างเองนะพี่ตัวเก่าช่วยนี่
ใน เฮ้ย
ปอกกับนั้นกินเหล้ากินเบียร์เจ้า
แกะหอมนี่
เฮ้ยเข้าใจ
เหล้า
โหเนาะเดี๋ยวเราจะใจหลาย
แก้ว ทัก
อ๋อ
อ๋อซอยหลายๆขึ้นแน่
แก้วเรานี่
แก้วแก้วแก้วเราแก้วจอก
จะใส่อันนี้จะซ่ามักปีซอยหมดนั่นแหละ
ไอ้ตรงแก้วจอก
ซอยหมดเลย
ซ่าต้องเอาไปคั่วก่อนนี่
เดี๋ยวให้เด็กน้อยกิน
กว่าตัวอะไรวะใครไปกินเด่น
ซอยถั่วพูจะใส่
ว่าไม่ต้องคั่วแหละ
ซอยตอนน้อยนิดหนึ่งเดเตอร์
ซอยถั่วผูเมื่อกี้ดู
เออ
เอาตอนน้อยเหรอ
จะจะเอาละเอียดขนาดนั้นคะ
เจ้า
เออผมแล้ว
เอาแลบนิดหนึ่งอีใส่ใส่ซ่าล้าวซ่ามา
เปิดใส่ซ่าแล้ว
ซาลาวเจ้า
ปีนี่
เออผม
อ๋อ
ไอ้เขียนรับเมียนเธอเด้ออันนี้รับเก่ง วัน
อันนี้พวกผู้ชายเพิ่นมาเพิ่นมาสุ่มเข้าสลากกันแล้วเพิ่นก็จะซ่าซีนกันซ่าดิบๆนี่แหละ
ว่าผมผมแม่ผู้ชายเนี่ย
ซ่องแกนปอละนอนนี่เนาะ
เออ
ปอละ
อันนี้ก็คือเพิ่นซอยซีนละนี่
อืมใส่
นุ่มๆรส ตุกๆเพิ่นมาซุ่มนุ่มกันอยู่นี่
บ่มีซาก
รอๆทั้งนั้นเลย
สามล้อบ่แม่น
น่ะอ๋อสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ จากเสียงข้องไป ห้วยสาย
สร้างโลกเครื่องเตอร์
ซ้ำรถเครื่องน่ะโอ้ยเว้าได้กับบ่ถือค่อยนี่
นี่แนะนำเหรอครับพ่อกำนันเนี่ยซอยจะใครเนี่ยครับ
แต่ว่าคำคำเมืองนี่มันจะเป็นอย่างมัน
พ่อกำนันเนาะ
อันนี้พอกำนันได้ลงทุนมาซอยซิ่งไข่ให้นี่
ตาแสง
แต่แซ่
อ๋อถ้าเป็นลาวเพิ่นห้องตาแซงทึกตองทึกตอง
ตาแสง
ตาแซง
ตาแสง หมายถึงว่า
กำนัน
กำนัน
นายบ้านก็คืออันแก่บ้านนั่นแหละนายบ้าน
ในในบ้านคือไอ้คนหลวงบ้าน
แล้วอบตดู
ตาแสงอีกอะตาแสงอีกเลยกะ
อบตบ่มีบ่มี
อืมตาแสง
เราว่าเขาตาแซงตายนี่ซื้อเพิ่นบ่แม่นตา
แหว ภาษาเวียดนามได้
อ๋อแอมเอ้ย
จะได้แต่หู
แอมคือน้อง
อ๋อ
เออเดาคืออยู่ที่ไหน
แอมเดา
บอแอมเออเดา
แอมเบิร์ด
เดาอย่างเดียวเราไม่ได้
โอ้ใจแล้วก็เตะเขา
แอมเอ้ย
เดาอย่างเดียวง่ายดีเนาะ
แอมเอ้ย
มันอยากฆ่าผม
เอาหยัง
อยากลุกอยาก
ฮะ
เหนื่อยเฮ้ยอ่ะ
เดี๋ยวเรื่อง
เป็นบอลอยู่เดี๋ยวทรงละ
ใส่หมดนี้เลย
มันอีปีเขาซอยแล้วเขาก็เอามาปั้นน้ำอ้อแล้วเขาก็เอามาสับชีตึมบ้านหนึ่งอันนี้คือซาปี
นี่มาได้ลูกบาวสักคนละคนไป
มีแล้วเนาะมีสีชายแล้วที่บ้าน
เฮ็ดปั่นบ่เป็นตาแซ่บเนาะแต่ออกมาแล้วมันจะแซ่บแซ่บเด้อ
ที่นี่ที่นอนเนาะ
ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง
เออภาษาถึงเนี่ยใช่ เจ้าภาพไปแค่
โบ๊ะเป้าดูก่อน
เออ
แต่ละข้ามาเป้ามาสู่
เดี๋ยวบนหนึ่งเขาไปได้ฮอหนมจอกหนึ่ง
เออ
เป็น
จ้าง
ไล่
จ้างน้ำข้าวจ้าง
ซอยนี่เนาะ
อืมสอยไปให้น่ะ
เอามันยัดได้หมดป้า
จ้างคือถ้า
แลบแพ้แลบว่าบางหนังขั้นซอยมักปีนี่เส้นบักน้อย
ประเภทนั้นมันจ้าง
มีบ่คมมาสั่น
ๆมีดบ่คมปิมีดติทาไปแล้ว
ลามพุ่งเดือก
เมื่อคืนนี้ป้า
ลามพุ่งเดือก
เห็นไอ้หนัง
คือ
ทำบ่ได้ขนมน่ะอ่า ป้า แหมตัวต้องศึกษากับ
ติดใจเด้าอย่างเดียวแหละ
โอ้
รู้แหละยังไงเด้าไว้ก่อนอ่ะ เด้าอย่างเดียวอะ
อาเซียนต้องศึกษาหลายหลายภาษา
โอ้แหละเอาเด้าอย่างเดียวละ
ถ้า I love you นะแค่กับ เออไปไหนนาแก้วไหนแก้ว
เอาเด้าอย่างเดียว
ภาษา
เทก้าเทหัวคนบูแล้วก็บอกไปเรื่อยหัวภาษาเวียดนามน่ะ
คุณเป็นเจ้าต่อย
ที่จะรอ
เจ้าต่อย
แปลว่า
ไม่บอกไม่บอก
ไอ้ลุงกับหัวน่ะเซ้ยไป
เจ้าต่อย ไปทำแมวมึงเลย
อ๋อ
เจ้าต่อย
ภาษาแมว
สมัยนี้บ่ได้บ่ได้สักคำเดียว
ไม่รู้
อีสมอ
กูจะน้ำหม้อเดียวเนาะ
กินมั้ย
สับเดียวแล้ว
มันมือมันสั่นมันเหมือนมันจะตื้อเลย
เติม
อัน
เออเดี๋ยวไปซื้องุ่นมาลวกมันต้องใส่
ซื้อแล้ว
เออพะเลาะพะเลาะ
แสนดี
ปิดกันเนาะ
วันนี้อันสร้างมะปีค่อยจะอันบดมะปีแล้วนี่ก็เอาซีนตีค่อยลวนไว้เอาซีนใส่
ใส่หม้อเดียวทำโอ้ยไม่ได้กินนะเนี่ยซ่าเลยซ่าเลย
จะไม่ได้น้อยนิดนึงบ่
ปีคือน้อยแท้ปีบ่น้อยไปนะ
ปีเออใส่หมดเอานี่ก็ใส่หมดเอาซีนกับปีเข้ากันขั้นคันบดมันเข้ากันนี่
เลือกกับห่อหรอวะ
ยังเล่าสิ
วีมูวินเพิ่นอันมีไฟข้อเสื้อ
มือเตือนนี่นี่เนาะ
มีหมดแล้วนะ
ข่าวบ้านนั้นนี่รายงานแม่เมียหมด
แล้วมันนี่ก็เออ
แม่ยังไงเขา
แก้วเกลือ
ที่ถามว่าทำอะไร
เกลือพ่งกับเป็นหัว
หนุ่มแล้วแต่เขาไม่ช่วย
รู้จักไหมแป้งนัว
เอามาเตรียมไว้นี่
แป้งนัวหรือว่า อูมามิ
อันนี้นมบุตโ
อูมามิ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ก็จีซ่าเครื่องปรุงก็คือมีมะเขือมะเขือซอย
มะเขือพริก
อันนี้สิ่งขาวที่ลุงคนซอยคืออันนี้สิ่งขาว
ลุงเหมือนแม่จะพริกบ้าน
อันนี้หอมแดง
พี่กำนันค่ะ
หอมแดงหอมขาวปนกัน
หอมแดง
ใจเนาะป่อเนาะ
เรื่องมันเข้าใจแล้ว
ใจ
ก็แล้วนี่ก็เป็นเกลือ
กับกับเกลือผักกาดกำดูผักกาดกำบ่มี
เออ
หอมเลย
มีต้นหอม
ผักกาดกำ
ผักกันกำ
นี่บอกถือบอก
มีเก็บมาซานี่สิฮะ
มีเลยมันหอมนะบ่มีบ่ได้นะ
สุกแล้ว
เราไปผักกันกำมาใส่
ลาบ
เรานะคะคำว่าผักกาดกำ
ตรงนี้พ่อกัน
แป้งนัวเนี่ย
บอกแล้วว่าล่ามเนี่ย
แป้งนัวหรือว่า
แป้งนัว
อูมามิ
แป้งนัวสักนิดหนึ่ง
อูมามิ
เรื่องของ
แป้งนัวใส่
สองคนอยู่ดีนะพี่
มีมะนาวใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ซ่าจะขันแล้วเรื่องตัว
สองคนอยู่ดี
เอ้ย
นั่งลาบสองผมก็สองคนอยู่ดีนะ
ขึ้นได้
มีอย่างเดียวสองคนเลย
เกี่ยว
พี่ว่ามาเผ็ดหน่อย
มะนาว
ใส่แป้งแล้วอบ
น่ะอันนี้ก็คือข้าวผักกันกำเนอะลืมลืมเอาผักกันกำมา
ต้นหอมมีบอกแก้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำกำเอาก่อน
ต้นหอมใส่กัน
โอ้ยแล้ว
ต้นหอมหน่อยนึง
นั่งหนึ่งซ้ำ
ปอมเปอร์เอาแบบเออปอมเปอร์ได้
ต้นเปอร์ใส่ได้
ได้ปอมเปอร์ต้นหอม
ดูไปคือผัก
เราใส่หมดน่ะ
บอกคือบอกคือ
แต่ผักแผ่วบอกคือ
ก็ได้ไปใส่ยังเลยบ่ต้องใส่เลย
โอเค
เออผักกันกำ
เออ
สะระแหน่
นี่ไม่รู้จักนี่ใครเนี่ย
นั่นแหละ
อันนี้ก็คือมุน
นี่เรียกน้าเรียกพี่เออดีนะ
ป้าต่ำเอาคน
What is his name? What is his name?
เออบุคคลละซอย
What is his name?
อันนี้นะถ้ามาเผ็ดกับคบเอา
ไม่นี่มี
เปิ้นเปิ้นถามชื่อฝรั่งได้หนีนะ
บอกมานี่
หมดสั่ง
แม่
น้ำมะนาวนะเออพี่บ่บ่ส้มบ่ส้ม
เดี๋ยวไปอ่านน้ำไหม
ส้มน่ะบ่เอาอีกน่ะบ่บ่เมื่อกี้มันเลือดอยู่นี่เกินเพิ่น
เลือดของมันบ่ส้ม
พ่อคันที่ใส่ได้
เอาแล้วเอามาเผ็ด
นี่เขาบอกเขาลง ยูทูบ พี่ก็ยิ้มหวานๆกันมองกล้องยิ้มหวานๆกัน
แก้วบ่ห้องพระมัดมาแอลเด้อ
นะ
เอาอยู่วัดนั่นเหรอวะ
นี่นะ มันต้องฝา
ของ
ตีมันต้องฝา
ห้องพระมาแอล
โอ้ขอโทษลุกไป
นั่งเพื่อผ่อนนะแม่
ปุ่นแล้ว
อันนี้ใส่เนาะวุ้นใส่วันนี้
โอ้ครับ
เห็นบ่เห็นเฮาอ้วนอ้วนกว่าเก่าอ้วนแท้อ้วนว่ะ
วุ้นน่ะ ลวกเหนียวแท้เหนียวว่ะขั้น
เนี่ยยังไม่ออกก่อน
เขาบลวกน้ำเย็นซ้ำแหละ
เนาะ
ลวกก็ว่าสด
เออ
ดูดิ
ลวกอะ
กินทำไมไม่
ลวก ลวกสุกโหด
เออลวกแล้วก็อันล้างน้ำเย็นอ้อ
ทำไม
อืมเขาบล้างน้ำ
เออ
นอกเลยนอกเย็นอ่ะ
เย็นซ้ำ
คือที่บลวก
แก้ว
ตายละมือข้าพเจ้า
เอาจิ้ม
กินละ เส้นเกิดละปาดเป็นหัว
โอ้โห
พอเราเอาซาวซาวท่านมันเตี้ยมาท่านเปื่อย
นี่นี่เอา
ไปอีก
ไม่ได้ทำเนี่ย
ไปอีกแกะตุ่มกัน
เดี๋ยวนี่ซาด้วย
เออ
ไปอีก
ซอยเนาะ
แกะตุ่มกัน
แก้ว
ดีครับก่อนดีครับ
ลาบนี้ลาบดีเก่งเลย
อ่าเดี๋ยวเข้าก่อนนะ เดี๋ยวเข้าก่อน
ให้ไหนดีครับให้ไหน
เดี๋ยวเข้าก่อนนะ
ดีคร
โอั้
บ
เก่ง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 
ดีครับ
เก่งเก่งเก่ง
ขึ้นอารมณ์ดีให้ดีครับ
เอาแล้วเอาเนี่ยลาบไม่ต้องละเอียด
เนาะเอานี้ใส่ตรงนี้เนาะ
อารมณ์ดีโอเค
หรอก เข้าคอก็พอละ
นี่ก็เอาตามด้วยต้นหอม
เนี่ยเป็นอารมณ์ดี
เมื่อกี้อัน
นะ
เอาอย่างเอาใช่ยัง
ว้าสัน
เมื่อกี้เที่ยงภาษาอังกฤษกันเนี่ยผู้ครูภาษาอังกฤษยิ้มให้
อ่ะแม่เก็บครับแม่
เอาไปงั้นแหละกินเงี้ยน่ะ
ครับก่อน ครับก่อนครับครับก่อนครับก่อน
โอ้ห้องลูกกันมาก่อนจะได้แขกเอ้ย
ครับก่อน คร
แขกมายิ้มอยู่ในัลูกแขก
บ
เขาเห็นเบ้งนะแล้วเขาก็จก
เพราะเด็กหลายคนนะ
พ่อเจ้า อย่าง
นี่นี่ มาตังเร็วเร็ว
หวยในการคล้องเลย ละอ่อนเลยมายิ้มนี่กันมาละอ่อน
เอาไม่เก็บไว้ก่อนให้ไม่เก็บไว้ก่อน ว่าสัตว์ไม่เก็บไว้
เพราะเพราะเด็กหลายคนวิ่งมาเร็วรับตังค์ก่อน
แต่ไปเจ็ดยิ้มสิเบียได้แต่
ถ้าฮับตังต้องฟังเพลงกันแลกไว้เช้า
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย อืม
สาวคนละสาวสักสิบเที่ยวก็เอา
จ้ะ คนๆแล้วก็
จัง
หน่อย
แม่มันต้องมีซีอิ๊วขาว
เนี่ยใส่ซอส
นี่ค่ะ
จังนั่นน่ะ
ซีอิ๊วขาวหยอก
อันนี้แหละ
ซอสเคี่ยว จังนั่นเนาะ
เปรี้ยวแล้วนี่เห็นป่ะพอแล้วเนาะ
ต้มแล้ว
นี่เห็นน้อยก็ได้ นี่เดี๋ยว
ปลำปลเลือเอ๊ะ
พี่ชายมา
ติดในห้องอย่างแล้วท่านหดลงมาก็ได้
รับกันทำ ทำแล้วเนี่ยมารับกันเขา
ข้าวมา
ฮะ
ทำข้าวอยู่
อ๋อ
เออมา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  ไม่รู้ว่าใส่อะไรสับอย่างเดียวนี่
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวอีเลิศที่จะบัง
เอาไปไว้บนเข่งคุณได้ละตกใช่ไหม
พอแล้วนี่ ลาบก่อนอ่ะ
อ๋อห้อยยักษ์หลับ
นี่
อ้าว
ไม่พี่นะ
สมัยอีเลิศคุณอาจจะห้องอย่างต้องล่างกันเลย
เอาเลย
เอาล้างโอ้
ครับ
มามาไกล
ครับ
บ่บางเดียวเพิ่นอีมาสินี่
เป็นโล น่าจะอร่อยแหละ
เอาแต่น้ำแข็งมาค่อยกินเดี๋ยวได้
เอาขึ้นซ่าด้วยนะจากตามขึ้นซ่าเลยซ่าก็มีนี่
แค่นั้นนี่ ขั้นมันถึง
ข้ากับลาบก็เหมือนกันกับทุก
ของเจ้าดู
อันนี้
ซอยตะไคร้
อันนี้ผักอีเลิศเนอะ
โอ้อยู่ในตู้เย็น
กินเห็นเพิ่นบ่นี่
จะใครใส่พุ่งมาแล้ว
อันนี้วิธีซิม
อืม
เพิ่นวิธีกินเพิ่นเอาสิเอาผักอีเลิศห่อ
อย่างพักเหรอ
อันนี้วิธีซีม
อีเลิศ
ใช่เหรอ
ไปเลิศ
ให้เลิศ ผักแค่
นี่เหรอ อ๋อเคมันเฮา
ผักแค่มันเฮา
ชะพูชะพู
แซ่บ
ภาษาไทยชะพู คนเมืองผักแค่
แซ่บ แม่ขึ้นหน้าบ่
บรรลาวผัก
ตั้งกินน้ำ
อีเลิศ
อยู่ปักอิง
อันนี้ก็เครื่องที่เฮาเจียน เฮ็ดยำมักถั่วพู ก็มีหยังแก้ว
กระเทียมกับ
กระเทียม
พริกแดง
มะเขือแดงเกลือนิดหนึ่ง
ตำแล้วก็ไปเจียว
ตำแล้วเอาไปเจียว อันนี้ก็ไข่ที่เตรียมไว้ใส่ ไข่แดงไข่ข้าวแยกกัน อันนี้ก็คือมะถั่วพูที่เฮาซอยมะถั่วพูสดๆแต่เอามาลวกก่อนเนาะ เอามาลวกน้ำร้อนนิดนึง เอามะถั่วพูมาลวกน้ำ อันนี้ก็คือเตรียมเครื่องปรุงไข่ข้าวไข่แดง มะเขือหอมเทียมตำสนำกัน นี่ก็นางแก้ว <laughs> นางแก้วคนงาม มื้อนี้มาลิ้นบ้านเพิ่นเน่เพิ่นอยู่บ้านให้ อันนี้ก็แฟนเพิ่นตีนี่แน่เจ้าของครัวแลดอ้อมแลดนั่นน่ะเนี่ย
บ่ได้โทรบอกเนาะ เรียนวัดเตรียมเตรียมเมี่ยงมื้ออื่นเนี่ยโอ้
พอแล้วปะ
ไงมันต่ำ
บ้าน บ้านยังก็
อันนี้ก็ซีนนี่ก็ไอ้ล้วนซีนใส่ตึงนะมุดหัวผูก็ใส่เนาะ ล้วนซีน นี่ก็จีเจียวอันนี้
นี่นะทำได้
เจียวหอม
มองไม่ได้แหม
ตัวเบียนขวด
เออคงเป็นจี เออ โอ้คุณ
โอ้ป้าไปไหน
เบียร์กินได้ มันเป็นมรดกคำนั้นเป็นมรดกจ้ามัน
เป็นมรดกก่อนนะเนาะ
มันมันมันเป็นมรดก
นี่ยังคือยำสลัดนี่ยำอันนั้นอืม ยำมะเขือพู นี่ก็คือมะเขือกับอันกระเทียมมาตำใส่กันแล้วก็เอามาเจียวเอามาคั่วให้มันหอม
มันต้องตายอ๋อ
อิ่มได้อิ่มได้เออคนตึง ตายแล้วอืดขึ้นอืดขึ้น
เอาไปได้กรอบ ไอ้เหี้ยเอาของไปได้
เป็นหนัวใส่
พี่น้องยกไป
คายอะไร
เละอีหลี
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยตามใจเลย เออตอนนี้ลมหายใจเอา
จะเอหั่นหั่น หั่นหั่น
มัน
ซีนใส่ เอาซีนโมหรือเอาซีนบดใส่ แม่ครัว ซอยกันเฮ็ด ขั้นแดกิดแดนาลีเด้ คนละอย่าง คนละอย่าง ไข่แดงลงไป น้ำตาลนี่จ้ะ น้ำตาลส้มๆ เก็บเอ้ย
เดี๋ยวไปไงล่ะ เนาะ เดี๋ยวก็ใหญ่แล้วก็โรงเรียน
ตามด้วยน้ำตาล
ป้อม
ตาลนี่หนึ่ง
ต้นยาวอ่ะต้นยาวเลย กำลังเนี้ยถอยอีก
อืมมันต้องจ้างนี่แหละ
แนะนำหนึ่ง
ไม่ต้องสอน
เออ
เขา
น้ำท่านกระติก
ซอย บ่แม่นหอมคณะสีนะหอมซอย
แต่มือมือ มือมันปวดท่าละ มือคนนึงหูใจมือ
เปิดบ่แม่นคนบ้านเฮาเนาะคนคนละดีเนาะ
คนแบบนี้
ถึงว่าเขาให้กลับบ้านไงนี่แหละกลับไม่ได้ ไป อยู่บ้านเขาเลยนี่เลยเขาไม่ให้กลับบ้านไง
มันยังบ่แดง
พูด
ไม่แดงไข่มา
ครับตามประเทศบุรีนะครับ
ไข่บ่นำ
อยากกินอยากกิน ไม่ได้กินห้าหกปี
เออนี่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 ก่อนนี่ก่อน
ที่ผมจะเอาน้ำตาลไหนน้ำตาลนะเขาน้ำตาลมะพร้าวมันกา
น้ำตาลมันขาย
น้ำตาลมะพร้าวจับได้กาปาด
ไปซักเขาคนเด้อเด้อ
ปาดกา
ไปซัก
บอกลอง
ลังก้นเสือกันเดียวเนี่ยนี่แล้วกัน
อันนี้ได้ยังดีอยู่บ่นี่
ของเทเลย
ก็เดี๋ยวเขาก็ใส่ย้ำนะวะ
ใจเนี่ย
มันต้องมาจาก
พอพอเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้น
มันต้องต้นมะพร้าว
ที่สูงขึ้นไปแล้วเอาว่าไปไปเอานะ
นั่น
เขาแอมตัวหูยกเป็นโลซะเลย
น้ำตาลเอาไปทำขนม นั่นเขาเรียกลูกตาลนะ
เอามาอยาก
น้ำตาลสดนี่เขาเรียกต้นมะพร้าว
เอามาจากต้นมะพร้าว
นี่ก็มาทอดใส่อัน
น้ำตาลสดเนี่ยนะ
ขึ้นไปแล้วก็จะเอากระบอก
ต้องปาดดอกมัน
ถั่วหูนี่
ไม่ให้มันออกหน่วยเขาเรียกออกดอกอย่างเดียวออกดอกแล้ว
ฮะ
อ๋อเพื่อเพื่อเอาน้ำมัน
ปาดดอก ครับ
ขวาโสอุ่นเนอกะ
ก็แค่คนบ่ได้ยังบ่คน
เนื้ออยู่ครับแต
รีคนไหม่
มันจะเนื้อแต่ละภาคครับ
เออ
แต่ถ้าสุพรรณเนื้อสุด
น้ำมะนาวดูดิน้ำมะนาวดูสิเด้อเมื่อกี้
ขั้นหน่อย
ข้างหันมา
สุพรรณจะเนื้อสุด ร้านนี้ก็เนื้ออยู่ครับ
ยำผักสลัดนั่นแหละ
รับรีกัน
เสียดายไข่
อยู่คนละเยอะ
อืม
ได้นำมาล้างข้างในเมื่อกี้
น้ำมะนาว
ไก่สุพรรณไก่อะ
โอ้ใกล้แหละ พันการอ่างทอง
อันนี้มันอยู่สุราษฎร์
อยู่ เรียกว่าภาคกลาง
ไข่ซะไหม
แง่แง่ใต้แล้ว อยู่ภาคใต้ตอนบนอ่ะ
เอาไข่ข้าวใส่
เนอเนอ
อยู่สุราษฎร์
ไม่ไม่เนอะมันพ่อเอ็มก็มาแม่เอ็มก็มา
ครับนั่นสุพรรณ
ก็มามึงก็มา
พ่อก็มา
ชิมดูอันนี้คือยำถั่วพู ซีแม่ตะเก้าซีแม่
แม่ก็มา
ซีมึงดู
พ่อก็มาแม่ก็มา
พอดี ลีซีมึงดู ชิมมึงดูชิมมึงดูเก็บเอ้ยเก็บครับ
ไม่เคยกินเลย
ป่าอยู่ซึ่งเหรอ
พ่อมาพ่อก็
เก็บครับ
แม่ก็มา
หึจังอ่ะ
น้ำปลาเนาะ
เจ๊จีหอมสุดหลงเลย
พอเท่าอีมาแล้วโทรหาพอเท่ายวน
เปิดโทรห้าแล้วติดโทรศัพท์ติด
อยู่ซอยไหนเนี่ย
เบอร์มา
โทรศัพท์ดีเมื่อวานนี่โทรไปติดแต่ไปติดเพราะหูว่าเป็นร้านของเธอซิ่งร้านของเธอบอยมาสั่น
เบอร์มาบอก
จะดีกินนี่
เบอร์เก่ามันโทรไป
เออแกเป็นเบอร์มาแล้ว
โทรศัพท์ของเธอบอยน่ะบดีก็เลยเอาใส่โทรศัพท์ของ
เทาซิ่งแต่เทาซิ่งมีโทรศัพท์มาแล้ว
น่ะ
เก็บซื้อให้แล้ว
อ่าเสร็จแล้ว
โอเคอ้ายตีกันปะปะ